สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับ รายการเล่นเกมในสัปดาห์ วันนี้เรามาใน เกมที่มีชื่อว่า Overcooked นะครับ อันนี้ภาคหนึ่งหรือภาคสองนะไอ้ดู
เอ่อ น่าจะภาคแรกมั้ง
อ่าภาคแรกภาคแรกนะครับ เพิ่งไปถอยมาเลยนะครับ ก็เป็น
มันลดราคาพอดี
เกมอันนี้เนาะสร้างความสามัคคี
ใช
ผม
่
ผมได้ข่าวว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เกมนี้ในการทดสอบคู่รักอะไรนะในวัยแต่งงานว่าแบบว่าถ้าจะแต่งกันเนี่ยคุณจะต้องเล่นเกมนี้ด้วยกันแล้วแบบผ่านให้ได้
เออ ไม่ น่าจะใช่มั้ง น่าจะอันเนี้ยแหละ
อืมอันนี้อันนี้ผมเคยเห็นข่าวนะอันนี้ถ้าจำผิดขออภัยแต่ผมเห็นข่าวมาประมาณนั้นซึ่ง ก็มาดูกันว่าเพื่อนซีสองคนเนี่ยจริงๆมันต้องมีสามเนาะแต่ว่าเพื่อนของเราอีกคนนึงนี่เขาเขายังไม่สะดวกนะครับที่จะมาในอนาคตอาจจะมาแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีแค่สองคนไปก่อนหรือเปล่า แต่วันนี้ พวกผมสองคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนรักกันมา ก็หลายปีเนี่ยจะลองมาฟันฝ่าอุปสรรค ของเกมนี้กันนะครับแอดอูเลือกเลยจะไปด่านไหนอันนี้เราก็ได้ทดลองระบบกันมาสักสักห้าด่านละอืม
เออ เราลองไปเล่นแบบ สุด แบบฝึก ๆ มานิดหนึ่ง
ครับผม
ให้พอรู้ เบสิก ของเกมนี้นะครับ
ทดลองทดลองเป็นเชฟเขาบอกกันว่าเมื่อจะไปฝึกงานเป็นเชฟเนี่ยคุณต้องไปล้างจานก่อนนะครับ
ใช่ ๆ ครับ อา นี้ อา งั้นเรามาลองด่านใหม่เลย
เอาจัดไป
ด่าน เอ่อ ผมจะไปเล่นเป็นแมวแล้วกัน เชฟแมว
ถ้างั้นผมจะเป็นพ่อหนุ่มคนนี้
เค เอ่อ ด่านนี้แต้มเท่าไรวะเมื่อกี้ สองร้อย เหรอ สามดาว
ประมาณนั้นนะนะ
เดี๋ยวนะ
เอาล่ะผมจะให้อูเป็นเชฟไหนเอ๊ะเชฟสั่งมาดิ
เอ่อ แฮม เชฟ เชฟแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์นู่นเชฟ
เบอร์เกอร์ เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างวะเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์นี่เบอร์เกอร์นี่เชฟนี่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 เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
มีเนื้อมีเนื้อด้วย
เนื้อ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 อยู่นู่นเชฟนู่นเชฟ
มีเนื้อด้วย เฮ้ย แผ่นดินไหว เดี๋ยวอางั้นเราหั่นเอ้ย
ไปปิ้งไปปิ้งเชฟไปปิ้งอ่ะผมเอามาผมปิ้งก็ได้เชฟโอ้เชฟไม่ไม่ทำงานเลย
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวผมสับแล้วกัน ตอนนี้
ขอประกาศด้วยนะเชฟ โอ้โหสัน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 
เฮ้ยผักกาดรอสักครู่ ผักกาดมาแล้ว เฮ้ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มะเขือเทศ เฮ้ยกดผิด
เฮ้ย เฮ้ยเชฟอย่าโยนอย่าโยนอาหารอย่างนี้สิไม่เอา
เอานี่ผักมาแล้ว ผักมาแล้ว
ได้เชฟ ผักมาแล้วผักมาแล้วอ่านี่เรียบร้อยอย่างแรก
ผักมา อันนี้ เนื้อ
เอ้ยเอ้ย
อันนี้ไม่ใส่ผักใช่ไหม อ๋อ นี่ยังยังยังวางอยู่
อ่าอันนั้นเป็นอ่านี่เรียบร้อยจานแรกไม่ใส่ผักต่อไปเนื้อเนื้อเนื้อระวังเนื้อไหม้ระวังเนื้อไหม้
เนื้อ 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 เนื้ออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
เนื้อปรุงเนื้อปรุง อึ๊บอึ๊บ
เอ๊ะแล้วแฮม อ๋อ แฮมอยู่นู่น
เดี๋ยวนะตอนนี้พื้นมันแยกพื้นมันแยก
อา
อันนี้เชฟไปเอาจานไปล้าง
เดี๋ยวอางั้นเราหั่นเอ้ย
ไปปิ้งไปปิ้งเชฟไปปิ้งไปสับเนื้อสับเนื้อให้หน่อยเชฟสับเนื้อให้หน่อย ล้างจานด้วยเชฟ เป็นลูกมือยังไงใช้เชฟวะเนี่ย
รอ รอสักครู่ อันนี้ อันนี้ผัก ไอ้ อันนี้เนื้ออยู่นี่ เดี๋ยว ห เดี๋ยวทำ
ได้เลยได้เลยโอ้ยโอ้ยไม่โอ้ยโอ้ยไม่
ทำเนื้อใหม่ก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ไอ้กูสับก่อน
เอาเกะกะเชฟเชฟเกะกะเชฟ
สับก่อน ขนมปังอยู่นู่นน่ะว่ะ
เราต้องต้องรอต้องรอผมวางเนื้อไม่ได้เนื้ออันนี้มันสุกแล้วเดี๋ยวมันจะ overcook เกินไป
หรือ หรือเราเนื้อมันมีเวลาจะ
ไปล้างจานดิเชฟล้างจานล้างจาน
เฮ้ย อ้าว มันต้องล้างด้วยเหรอ อ๋อ นึกว่าแช่น้ำเฉย
ล้างดิล้าง
เอาขนมปังมาดองไว้ซ้ายก่อนไหม
ได้เลยเชฟ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจานอยู่นี่อันหนึ่ง เดี๋ยว
ปุ๊บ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 มาแล้วมาแล้วขนมปังหนึ่ง
เดี๋ยวลูกค้าจะด่าไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยว ๆ เอ๊ เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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  เฮ้ย เอาขนมปัง ขนมปังวางก่อน เอามาฟาร์มทิ้งไว้ก่อน
ขนมปังสอง
อันนี้มีเนื้อ เฮ้ย อัน อันนี้อ๋อนี่สับยังวะเนี่ย
เนื้อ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 สับก่อนเนื้อสับก่อนเชฟ เนื้อสุกเลยนะเชฟ
โอเค อา อ้าว เฮ้ย อันนี้ อันนี้สับไปแล้วอะ ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
วางวางวางไว้เลยวางไว้เลยเดี๋ยวผมปิ้งเอง
เอามาลอง โอเค
โอเค
โอเค โอ้โฮ แฮมขั้นตอนแม่งเยอะว่ะตอนนี้
นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่ เอาไปเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
อันนี้เสิร์ฟเลยเนาะ ผัก อันมีผักเนื้อ มีมะเขือเทศยังไม่ใส่
เตอเตอเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยแล้วสวยแล้วเนื้อ
อ่า เดี๋ยวสับมะเขือเทศให้ เฮ้ย
เนื้อไปอยู่ฝั่งนู้น overcook แน่
เดี๋ยวเอาสับก่อนเฮ้ยไม่
นั่นไง overcook แล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไม่แล้วไม่แล้วเอ้ยถังดับเพลิงไหนเอาถังอยู่ถังอยู่นู่นอีกสวยแล้วเชฟเรางานเข้าแล้วเชฟ
<sighs> ไม่ ๆ ๆ ไม่ ไม่ ๆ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  โอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วอู้อู้อู้ไฟลุกไฟลุกไฟลุกเอาถังดับเพลิงมาไปดับไปดับไปดับ
เราจ่ายหนี้ร้านนี้เขาครบยังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เรายังผ่อนร้านไม่หมดเลย
โอ้
โอ้โฮ ไม่ไม่
โอ้
ไม่นะ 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 ถังขยะอยู่ตรงไหนวะ
เอ้ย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 
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อา โอ๊ย
โอ้แย่แล้วแย่แล้วไม่ทันแล้วโอ้ ไหนดูซิได้ร่วมทุนเท่าไหร่
ได้ ร้อยหนึ่งอะ เฮ้ยสองดาวว่ะ
เอ้ยอย่าง อย่างนั้นสองดาวนะเชฟแต่ว่าเท่าทุนนะเชฟ
นี่เราเล่น
เฮ้ยรถอุ้ย
เสิร์ฟอาหาร
ผมสังหรณ์ใจเลยว่ามันจะต้องมีขับแบบไอเนี่ยขึ้นอ่าขึ้นลงขึ้นลงอ่ะชัวร์
ใช่ ๆ เสิร์ฟอาหารแบบขับรถ
เฮ้ย ต้องโดดเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ โดดยังไงอะ เฮ้ย กูร่วง เฮ้ย ช่วยด้วย ร่วงแล้วอะทำไงอะ
อ๋อมันต้องแดดไปเปล่าแดดไปใช่ไหมงั้นอุ่นต้องแดดแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ อัน เอ่อ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว ผ ผมสับเหรอ หรือใคร เอ๊ยไม่ใช่สิ
โยนมาโยนมา เอ้ยผมต้องโยนไปนี่หว่า
อา
ใช่ไหมเออโยนไปโยนไปโยนไปนี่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 ขนมปังขนมปังขนมปัง
เอา <unintelligible> เดี๋ยว ครับ เอาอะไรบ้าง เอาอะไรบ้าง
อ่าหลักๆคือเนื้อหลักคือเนื้อเพราะเนื้อมันต้องเตรียมฝั่งนี้
เอาผัก ผักมี
อ่าต้องต้องสับเนื้อให้ผมเยอะๆหน่อย
ผักมียังอะ
มาเลยโยนมาเลยโยนมาเลยนั่นแหละสวย
หยิบ หยิบเลย หยิบไปเลย
ปึ๊บ
อาเดี๋ยว เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ เฮ้ย เนื้อตกเก็บไม่ได้เหรอ?
เฮ้ยมันเก็บไม่ได้ปะ
เออ น่ะ ใส่เลย
เฮ้ยไม่ได้ต้องทอดก่อนเอาเนื้อไปทอดก่อน
อ๋อโทษ ๆ ๆ ลืม ๆ ๆ เดี๋ยว เนื้อ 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 เนื้อมีพอยัง?
เอามาอีกเอามาอีกมีสามกระทะ
โอเค
มีที่ล้างจานไหมไม่มีเนาะอุ้ยดีเลยโยนมาโยนมาเลย
นะ ครับ
เฮ้ย
ป
สวยละ ตกรถไปแล้วเชฟเชฟตกรถไปแล้ว
ไปเอาเนื้อเนื้ออยู่ตรงนู้น <chuckles> เดี๋ยว ๆ อา เนื้อ เนื้อ เดี๋ยวสับเนื้อก่อน เดี๋ยวถ้าบอก ถ้าอยากได้อะไรบอกด้วยนะ
อ่าขอเนื้อก่อนขอเนื้อสามกระทะแล้วก็ผักอย่างละสองนะจ๊ะ
เนื้อ สาม ผัก สอง โอเค
เนื้อสามผักสอง
เอ่อ ฟืบ ต่อไป
จริงมันโยนมาได้ไหมผมจำได้มันโยนได้นี่
ผัก ไม่รู้โยนยังไงว่ะ
หรือว่าด่านนี้มันห้ามโยนวะ
เอาวางไว้บนพื้นอะ งั้นผมวางบนพื้นให้เฮ้ย <chuckles> ตกอีกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบเกือบไปเกือบไป มีเบอร์เกอร์
อาจจะต้องจัดการใหม่
โอ๊ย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 งงงง เอ้ยไปแล้วจานหนึ่งสวย
เดี๋ยวนะ มะเขือเทศเอาเปล่า?
เอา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 มาทั้งสองอย่าง
เอาวางไว้ก่อน โอ๊ย เดี๋ยวนะ ผัก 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 ผักต้องหั่น ต้องหั่น
ต้องหั่นต้องหั่นปึ๊บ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 
อะ หั่นทิ้งไว้ หั่นทิ้งไว้เฮ้ยมะเขือเทศ
เอาผักกาดมาผักกาดมา ผักกาดมาสองผักกาดมาสองเชฟ
เดี๋ยว ๆหั่น หั่นอยู่ หั่นอยู่ หั่นอยู่
ใจเย็นนะใจเย็นนะเอาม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 านั่นแหละ
เค อ้าวอยู่นี่ เก็บไป เก็บไป
ปึ๊บปึ๊บ
โอเค
มาเลย
ต่อไปเอาอะไรบ้าง?
อ่า อ่าหั่นเนื้อหั่นเนื้อ
เนื้อ เนื้อมี ส อะ โอ้โฮ เนื้อ เนื้อจะเอาหมด โอเค เนื้อ สี่ อันเลยนะ
เนื้อสามเนื้อสาม
เดี๋ยวรอ
มันมีเตาแค่สาม
เดี๋ยวทำเผื่อไว้ อ้าวเหรอ โอเคงั้น รอสักครู่ เดี๋ยวทำทิ้งไว้ก่อน
อย่างละสามตอนนี้อย่างอย่างละสามเนื้อสามผักกาดสามมะเขือเทศสาม
เอาเนื้อไปก่อนเนื้อทีละชุด
ใช่ใช่เนื้อต้องมาก่อนเพราะว่าเนื้อมันทำยาก ตุ๊ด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 
ต่อไปก็ผัก ต่อไปก็ผัก เดี๋ยววางไว้
เบอร์เกอร์หนึ่ง เบอร์เกอร์
โอเคผักมา ผักมาเสิร์ฟแล้ว
สอง
ผักมาเสิร์ฟแล้ว ต่อไปเอาอะไร มะเขือเทศ เอ๊ย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศไม่มีนี่หว่า งั้นสับเนื้อแล้ว
ไปแล้วหนึ่งจานไปแล้วสองจาน
โอ้โฮ แล้วดู โอเค
มะเขือเทศมา
โอ้โฮ ได้ ห้าสิบ ว่ะ เฮ้ย แต่ว่า แต่ว่าเราพอได้แนวทางแล้ว
เพราะได้แนวทางฉันแล้วแต่ว่าโอ้โหไม่ได้ดาวเลย <laughs> ขาดทุนด้วยขาดทุนเจ็ดสิบ
ใช่ ๆ ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราปล่อย เอาเอาใหม่ เอาใหม่ ๆ ๆ พอ พอมีแนวทางแล้ว เดี๋ยวส่งมาเป็นชุดเว้ย ส่ง ส่งเป็นชุดเนื้อชุด
ใช่ใช่ต้องผมเป็นชุด
อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาเนื้อก่อน สับเนื้อก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยว เออ เทช่วยสับเลยก่อนก็ได้ ถ้ามันไอ้นี่อยู่
อ่าได้เลยต้องใช้สองเนาะปุ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมสับทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน
ปึ๊บมาแล้วมาแล้ววิ่งปุ๊บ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 สวย
อาไปๆ ๆ ๆ ปึ๊บ ๆๆ
มาแล้วหนึ่งจาน
ๆ ๆ ๆ ผม ว ผมวางที่พื้นให้เลย
มาเลยมาเลยมาที่พื้นพื้นนั่นแหละแหละสวย
ต่อไปเอาผัก เอา เอ๊ย เอาผักเนาะ โอเค ผักผัก
ผักผักหั่นอย่างละสาม
ผัก สาม
ผมจะเตรียมเบอร์เกอร์ไว้ก่อนปุ๊บปุ๊บนี่นี่รอบนี้ทำดีมากเชฟดูมีระบบมากเลย
ผัก ผัก เฮ้ย โยน โยนผิด โยนผิด โยนผิดช่อง
ไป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 
เออ ๆ ๆ
ปึ๊บ
โอเค
เนื้อสุกแล้วเนื้อสุกแล้วเนื้อสุกแล้ว
วางๆ ๆ ๆเอ๊ย ๆ วางไหน ๆมา
วางไว้เลยวางไว้เลย
มา ๆ ๆเอาไปวาง
ไม่ต้องข้ามมา
เค
ปึ๊บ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 
เดี๋ยวเอายัง ยังต้องการเนื้ออยู่นะ งั้นโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมไว้หน่อย
ใช่ใช่เนื้อเนื้อสำคัญที่สุดจำไว้เพราะว่ามันใช้เวลาปรุงนาน เสิร์ฟก่อนหนึ่งจาน สองจานสวย
โอเค อ่าเดี๋ยวเอามาวางหน่อยเนื้อ
ฮึบฮึบโอเค
เนื้อมีสามละ
เอ้ยยังไม่ใส่จาน อ่าโอเค ฮึบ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 
เดี๋ยวผักเดี๋ยวเดี๋ยวสับผักก่อน
หั่นผักไว้หั่นผักไว้ใช่เลยปึ๊บ ฮึบ
มีต้องการมะเขือเทศบ้างไหมเนี่ย
ปึ๊บ อ่ามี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 เมนูมะเขือเทศมีออเดอร์มะเขือเทศ
โอเค
คิดถึง Hell's Kitchen เข้าไว้แต่ว่านี่คือ Hell's Kitchen ในแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเอามะเขือเทศไปไป เทศไป
มะเขือเทศมามะเขือเทศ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 
ผัก ผักไปด้วยผักเออ
โอ้ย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 ไม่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 
รอสักครู่ กูดาวอยู่เอาเนื้อเพิ่มไหมตอนนี้ หรือพอแล้วเนื้อ
เอ่อเดี๋ยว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 กัน เอ้ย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 
ไม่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 อดดับเพลิงเอาถังดับเพลิง
เอ้ยยิบยิบยิบ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่
มาแล้ว เอามาวางไว้ตรงเนี้ยเอาเอาวางไว้นี่
ยังทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ต้องการอะไรเพิ่มไหมต้องการอะไรเพิ่มไหมตอนนี้
เอ่อผักมาผักมา
รอสักครู่เอ้ยผักมีอันนึงหยิบไปเอาไม่ต้องละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผักเอาเยอะป่ะ
เอ่อสามสามชุดสามชุด
สามชุดโอเค
นั่นแหละสวยมาก
มามาผักแล้วต้องการอะไรอีกไหมจะได้สับไว้ก่อน
เอ่อมะเขือเทศ
กี่อัน
เอ่ออย่างละสามชุดเหมือนเดิม
มามะเขือเทศมาส่งแล้ว
ปึ๊บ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  ไปวางไว้ก่อนเอาจานก่อน
เอาเนื้อป่ะเนี่ย
หนึ่ง เนื้อเนื้อเนื้อ
กี่อัน
เนื้อสามเนื้อสาม
เนื้อสามโอเค เนื้อคูครบเออเนื้อเนื้อเนื้อครบละเนื้อครบละ อ่ะเดี๋ยววางตรงนี้ก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วอีกห้าวิ
เออเอาเนื้อไปเนื้อไป
ไม่น่าทันเนื้อไม่น่าทัน
ไป
เอ้ยได้ร้อยหนึ่งอะนะ
ได้ร้อยว่ะ
แต่ขาดทุนจะดีอ่ะเอ้ยได้ดาว
โอ้โห
ได้ดาวแล้วได้ดาวแล้ว
เออ โหยากเกินว่ะ เราต้องเป็นระเบียบกว่านี้เหรอเนี่ยเฮ้ยเนี่ยตัวไอ้นี่แรคคูนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเป็นแรคคูนเดี๋ยวรูปโปรไฟล์ผมไปละ
เอ้ย อ้าวได้เลย เดี๋ยวผมเป็นแมวให้เองรอบนี้ ไหนดูซิ
เดี๋ยว แรคคูน
เดี๋ยวเป็นแมวแล้วกันนะ
อ่ะแรคคูนเอออันนี้ที่ไหนเนี่ย หกสิบร้อยยี่สิบสองร้อย
หกสิบน่าจะไม่ยากเท่าไหร่มั้ง มั้ง
เดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โหเชฟ
ใครทำอะไรวะเนี่ย
เชฟมาไม่ธรรมดาเลยมาคนละเข็น
เอ้ยโอ้โหนั่งวีลแชร์ด้วยว่ะมามามา
มะเขือเทศ ไปเลยของขนาดอยู่แล้วจะหั่น
เฮ้ยเดี๋ยวเตรียมอื่นไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนู
เฮ้ยหนู
หนูเฮ้ยมันคอยมันมันขโมยมะเขือเทศมันขโมยมะเขือเทศ
เฮ้ยต้องจับเฮ้ยมันขโมยกู เฮ้ย
เฮ้ยมันขโมยมันไปหมดเลยมันขโมยไปหมดเลยเชฟ
เฮ้ยเอามา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหัวหอมไว้ก่อนผมเตรียมไว้ก่อน เฮ้ยไอ้หนู
ไอ้หยาบคายเชฟไปหยาบคาย
เออเดี๋ยวอุสับด้วยดีกว่า
เออไปเอา
ไม่งั้นไม่ไม่รอดแน่เราต้องช่วยสับแล้วล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ ยจ้าจ้า หั่นหั่นหั่นยังยังเดียวก่อนเชฟหั่นอย่างเดียวก่อนมะเขือเทศมะเขือเทศ
เฮ้ยเราใช้แบบ ใช้แบบแผนเมื่อกี้ไม่ได้แล้วตอนนี้
หนูหนูอีกแล้วมันเอาไปแล้ว นี่นี่ไปเร็วเร็วระวังหนูระวังหนูรีบหั่น
เดี๋ยวเข้า
ไอ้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 หนู ไอ้เจ้าหนู
ไอ้ แล้วมันจ้างแมวมาให้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเอ็งเป็นแมวไม่ใช่เหรอ?
นี่ไงผมนี่ไงแมวผมนี่ไงแมวแต่มันไม่กลัวเลยสักนิด ได้แล้วเชฟเสิร์ฟเลย สองเมนู
โอเค รอสักครู่
นี่วิ่ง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  เฮ้ยมันมีจานด้วยผมต้องล้างจานไปล้างด้วย
เฮ้ย เห็ด เห็ดเรา เห็ดเรา เออ <chuckles>
ไปละมันเอา มันไปชิวแล้วหนูเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย กูเดินโคตรไกลเลยครับพี่
มันต้องมีสามคนน่ะนะเฮ้ยแต่เชฟมีวีลแชร์เชฟสบาย หรือเปล่า
บ สบายบ้าสบายบอเลยว่ะเฮ้ย <chuckles>
หันก่อนเชฟหันก่อนใจเย็นเชฟ
เออ รีบเกิน รีบเกิน รีบเกิน
นี่
Let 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 them cook Let them cook
เมนูต่อไปอะไรเชฟ
เอาเห็ดอีกเหรอเห็ด
เมนูต่อไปยังเป็นเห็ดเหมือนเดิม
มีเห็ดอีกอะ โอ้ย โอ๊ย หนู หนูหนู
เอ้ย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 
ไอ้หนูไอ้หนู
มันเอาหัวหอมไปแทนเชฟ
เออ มันเอาทุกอย่างของเราเลยอะ มัน เราไม่เหลืออะไรแล้วอะ
เอาเห็ดมาเอาเห็ดมาให้ผมเชฟ
อ้าว ไอ้หนูขโมย
วางมาวางมาสวย
เฮ้ย โอ้ สี่สิบ อะ
เอาจานไปล้างเชฟ
ร้านอยู่ไหนอะ?
ข้างบนข้างบน เอ้ยเอ้ยเอ้ยทันทันนี่
เฮ้ย เอา เฮ้ย อะ
ไม่ทันละสี่สามสองหนึ่ง
รู้ชะตากรรมแล้ว โอ้โฮ ยากว่ะ หนูมัน เรา เราใช้แบบวิธีแบบรอบแรกไม่ได้อะ
ใช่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 แบบรอบแรกไม่ได้หนังซ้ำมันไอ้นี่ด้วย
อาจจะต้อง
เราจะไอ้นี่ไม่ได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวได้หนึ่งดาว มันเป็นห้องครัวแบบแบ่งสามอะนะมันต้องมีสามคนไปอย่างน้อย โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเพนกวินด้วยเพนกวินจริงด้วยเพนกวินชุดเอสกิโม
บูม ลางไม่ดีอีกแล้ว เดี๋ยวนะ มันต้องตกปลาด้วยว่ะ
เม
ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเมนูใหม่ไม่ใช่ ไม่ใช่หั่นมันฝรั่งกับ
Fish and Chips อ๋อ ไม่
หั่นปลาแล้วทอดอ๋อเป็นเอ่อ
อ๋อ แล้วไป
fish and chips ป่ะถ้าจะไม่ผิด
เออ ๆ ๆ ตอนแรกนึกว่าต้องตกปลาด้วย <chuckles> นี่ก็โหดเกิน <chuckles>
เอ อล่วงล่วงโอ้โหล่วงคู่ อ๋อน้ำแข็งมันลื่นมันคืออุปสรรคของด่านนี้ไอ้ดู
ลางไม่ดีแล้วว่ะ
เอ้ยเชฟอูระวังระวังระวังลื่นระวังลื่น
โอเคเดี๋ยวผมหยิบปลา หยิบปลาไปให้
อย่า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 ใช้ความเร็วอย่าใช้ความเร็วเยอะ
เดี๋ยวผม โอ้โฮ เดี๋ยวผมหยิบ เออ เดี๋ยวนะ
ฮึบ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 เอ
เดี๋ยวผมหยิบของไปให้
อ
โอ้โฮ
หั่นหั่นหั่น
หั่น เฮ้ย หั่นรอให้
เอาเอามาฝรั่งมาฝรั่งก่อนมาฝรั่งด้วย
อุ๊ยๆๆ แป๊บนะ อะ เฮ้ย มันลื่นจริงว่ะ
ลื่นลื่นลื่นระวังระวังอ้า
เดี๋ยวนะ เอาดาวเดียวแล้วกัน ด่านนี้เอาดาวเดียวให้รอด
ไอ้ยผมว่าปลาได้แล้วเดี๋ยวเอาปลาไปเสิร์ฟก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ฮึบฮึบโอ้แค่เสิร์ฟยังยากเลย
ว้ายร่วง ร่วง ร่วง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อา ร่วงว่ะ
โอ้ใคร เออผมอยากเห็นหน้าผู้จัดการจริงเลยเนี่ยผู้จัดการร้านเนี่ยใครเขาส่งผมมา ทำงานในที่หนาวเหน็บขนาดนี้แถมท่ามกลางน้ำแข็งด้วย
ใช่ ๆ จานต้องล้างด้วยเนาะ เดี๋ยวนะ
เออเหมือนจะเป็นเช่นนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอเค เฮ้ย มัน ส มันมีอันเปล่า ๆ อยู่นี่เนาะ
อ้าย
ไอ้ โอ๊ย ร่วงอีกแล้ว ร่วงอีกแล้ว
ฮึบฮึบฮึบเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ย
เฮ้ย มันระวังร่วงนะ ถ้าร่วงกัน ถ้าร่วงนี่จบกันเลยนะเนี่ย
เอ้ยลวกจริงด้วย
เฮ้ย ไอ้ ไอ้ Fish นี่ต้องทอดก่อนเนาะ
ทอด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 
โอเค
มันจะมีอันที่แค่ fish and chips ธรรมดาก็คือ อ่า เออ มันจะมีมันฝรั่งธรรมดากับไอ้มันฝรั่งที่ต้องใช้ปลาด้วยเอ้ยลวกแล้ว
อา ใช่ๆ อ๋อ โอเค ได้ เจ็ดสิบสอง แล้ว เออ เดี๋ยวเอาหนม เดี๋ยวเอาปลาไปให้
ฮึบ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 
ไอ้
โอ้มัน
อันนี้ยังไม่ทอดเนาะ
ลำบากลำบากมาก
ผมทอดก่อน ผมทอดเฟรนช์ฟรายก่อน
จริงๆ เอาจริงๆเออเอามาเอามาทอดตรงนี้ก็ได้เนี่ยแต่มันต้องไปหาตรงนู้นอะนะ
อา
ฮึบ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 
เดี๋ยวนะ อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไหม้แล้วจะไหม้แล้วจะไหม้แล้วอ่าทัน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  เอ้ยจานหมด โอ้ยโอ้ยไหม้หมดแน่ไหม้หมดแน่อ้าไหม้แล้วไหม้แล้วไหม้จริงๆมา
เออ ไม่ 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 เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
อะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว ๆ เอ๊ะ อันนี้ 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 ว อันนี้ อันนี้เวฟยัง ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ทอดยัง?
อันนี้อันนี้อันนี้เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไหม้อีกแล้วไหม้ไหม้อีกแล้วไหม้อีกแล้ว
เอาเอามาวาง เอามาวาง เอามาวางก่อนขอเสิร์ฟก่อน ขอเสิร์ฟก่อน
เสิร์ฟไม่ได้มีจานจานจานไปหยิบ
เฮ้ยจานอยู่นี่ จานอยู่นี่ จานอยู่นี่ขาว ๆ เนี่ย
วาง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 ไม่ไม่
เดี๋ยว
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหวินาศสันตโลเฮ้ยนี่ท่ามกลางน้ำแข็งเลยเว้ย
เฮ้ยเอาจานเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟ เสิร์ฟเสิร์ฟก่อนเออ
เอาไปเสิร์ฟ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 ว้ายล่วง ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟอยู่นี่
เฮ้ยเอาเมนูนี้อย่างน้อย
ไปเสิร์ฟเร็วไปเสิร์ฟ
เมนูนี้ก็ยังรอดเว้ย เฮ้ย ขอส่ง เฮ้ย โอ๊ย ค่อยยังชั่วหน่อยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะดับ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 
เออ
โอ้โห station ไปเหมือน
เอาตรงนี้ด้วย
station
เฮ้ย
มาแล้ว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 เอ้ย
โอ้ โอ้ ไฟลามแล้วล่ะ เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันท่ามกลางหิมะเลยนะเว้ย
เราว่า อะ เขาเอาจานมา ขอล้างก่อน
โอ้มันดับยากเลยขนาดนี้พอไฟมันลามมันดับยากมาก
อา มันลามแล้วอะ อา เดี๋ยวผมล้างจานรอนะ
โอ้โห โอ้โหในขณะที่ความไฟไหม้คุณล้างจานรออย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวนะ เออ เฮ้ย สับ ส เอ๊ะ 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 อยู่ตรงไหนเนี่ยที่สับ เค ๆ ๆ ขอสับก่อน ขอสับก่อน เฮ
โอ้เรียบ้ร้อยแล้ว
ยๆ ๆ อา เรียบร้อยแล้ว ร้านนะ ไม่ใช่เรา
ใช่ร้านเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมันฝรั่งไฟไหม้นี่มันสามารถอะไรได้ปะ
ไปเสิร์ฟเขาเลยไหม?
ไหนลองไง
อืม
มันจะไม่ได้
เฮ้ย ดาวเดียวถึงไหมเนี่ย
เฮ้ยได้เจ็ดสิบสี่นะมันอาจจะได้ก็ได้นะ อ่า
โอเค ขอเสิร์ฟก่อน โอ้ โอ้โฮ มันลื่นเกินอะ
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ได้ซ้ำ อะไรกันนี่
ดาวเดียวยัง อืม ต้องแก้ตัวแล้ว เออ ขอดูสิ ด่านต่อไปเขาใช้เท่าไร
เขาไม่มีบทเหรอไหนไหนไม่มีบทเลยสงสัยถ้าไม่ได้ดาวด่านนี้ก็ผ่านไปไม่ได้
อ๋อ ไป โอเค เออ
มาอีกสักรอบอีกสักรอบ
อ๋อแค่แปดสิบ
อืม
มา
สักหน่อยสักหน่อย พร้อมนะพร้อมนะ
ตั้งหัวปลาไปแล้ว เดี๋ยวนะเอาปลาเออเอาเอาไอ้นั่นก่อนเอาไอ้มันฝรั่งก่อน
มาฝรั่งไปไปไปหั่นไปหั่น
ใช่ใช่เพื่อนล่วงมาแล้วเพื่อน
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องห่วง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอาไปทอดเดี๋ยวผมหั่นเอง เพื่อนเอาไปทอดกัน เพื่อนไปทอดสิ
หันมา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 แหละไปเลยไปเลยโอเค
ไปเดี๋ยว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 ไป
ใจเย็นใจเย็น
โคตรลื่นเลยวะ
พยายามพยายามชิดขอบเข้าไว้พยายามชิดขอบเข้าไว้เอาปลามาด้วยปลามาด้วย
เดี๋ยว โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนหั่นต่อเลยหั่นต่อเลย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หันหันไม่ได้หันไม่ได้ต้องไปต้องไปอันนี้
ตึ๊ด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วง
โอ้หมดกันเดี๋ยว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 
เอาไปเสิร์ฟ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 
รอสักครู่รอสักครู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกเมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลก โอ้ลื่นโอเค มามาอีกเมนูหนึ่งเมนูหนึ่ง
ต้องต้องใช้ปลาต้องใช้ปลา
อ๋อมีปลา เอาปลาไปก่อน เดี๋ยวผมสับปลาให้ โอเคเดี๋ยวผมอุ่นให้
ฮึบ อ๋อมีเมนูมีคนสั่งเมนูฝรั่งอย่างเดียวได้เลยผมเสิร์ฟก่อนนะ
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวสับปลาไปให้
ฮึบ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 ต้องพยายามเกาะต่อขอบโต๊ะเกาะขอบโต๊ะเข้าไว้
เดี๋ยวมีปลาแล้วนะตอนนี้อย่าลืมเอาจานไปด้วยนะ
อ้ายล่วงแล้ว
เฮ้ยมีคนกินปลาเปล่าๆโอเคเดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อน
ไปเอาไปเอาไปเอาไปส่งไปส่งไปส่งค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะ
เดิน เดินยากเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานจานหมดแล้วเหรอ
โอ้จ่ายไปเองจ่ายไปเองเอ้ยเอ้ยไม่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 
เฮ้ยเฮ้ย ไม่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 
ดึงออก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 
ไม่มันเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย มันเอ่อ
วางไว้ก่อนได้วางไว้ก่อนได้
ลื่นเกินวะ โอเคเพื่อนเอามาเลยมาวางเลยวางเลยวางเลยเฮ้ยเฮ้ยมัน
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
มันส่งผ่านนี่ได้เลยเว้ยถ้าเราชนกันมันจะส่งให้อัตโนมัติอะ
ประมาณนั้นนะนะตอนนี้ลวกอีกแล้ว
โอเคโอเค
ตอนนี้ไปหั่นของก่อนเพื่อนของหมด
อ่ะ เดี๋ยวนะเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ยเพื่อนเอาจานไปล้างได้ปะ
ได้ได้ได้แต่ผมพยายามทรงตัวอยู่เดี๋ยวมันร่วง
หวังว่าจะไม่มีด่านไปอวกาศนะ
เออ ไม่แน่ใจ
โอเค อ่ะ เอาอ่าอ่ะเดี๋ยวผมทอดก่อน
ฮึบ
เดี๋ยวเอาตะแกรงไว้ดิก่อน
จานมาแล้วจานมาแล้ว
โอ้ยโอ้โอเค
เฮ้ยเหมือนมันฝรั่งจะได้ละมีมันฝรั่งเพียวๆไหมมีเมนูหนึ่งจัดไปเสิร์ฟเลย
เดี๋ยวเอาตะแกรงวางก่อนเพื่อน
โอ้ยล่วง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 เอ้ยเสิร์ฟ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 
เฮ้ย ไม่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 เฮ้ยไม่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 
ไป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 
กดผิดถูกไอ้เหี้ยกดผิดถูก เอ้ยเอาตะแกรงไว้นี่ก่อน
เฮ้ยอยู่บ้างงี้อยู่แกงล่วงหรือแต่แกงล่วง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอส่งของก่อนขอส่งของก่อนเฮ้ยได้ร้อยยี่สิบสองแล้วร้อยยี่สิบสองแล้วโอเค
เออได้ได้ได้ทัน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 เฮ้ยแต่แกงล่วงแต่แกงล่วงแต่แกงล่วง
เออเฮ้ยตะแกรงตะแกรง เฮ้ยตะแกรงเออ
มาฝรั่งไปเสิร์ฟมาฝรั่งไปเสิร์ฟมีมีออเดอร์หนึ่งมีออเดอร์หนึ่ง
โอเคโอเค โอ๊ย เล่นแล้วเหนื่อยเหลือเกิน โอเค ๆ เดี๋ยวล้างจานก่อน
ตามจานมาจานมาจานมา
ผมล้างเอง ผมล้างเอง
โอเคโอเคผมจะวิ่งไป เอาปลาก่อนเอาเอาเมนูเดียวก่อนเนาะไอเมนูสองอันนี้ไม่น่าไม่น่าทัน
อา เออ เอา เอาปลาเฉย ๆ ก็ได้
มีปลาอย่างเดียวสองเมนูนี่แยกแยกกันทอดอ่าเอ้ยซิ่งซิ่งซิ่ง
เดี๋ยวสับเดี๋ยวสับ Fast and the Furious โอเค
ปึ๊บปึ๊บที่เหลือก็เอามาลองเอามาฝรั่งมาหั่น
อา โอเค เหลือ สี่สิบเอ็ด วิ สี่สิบเอ็ด วิ
มันใส่ไม่ได้ตรงนั้นมันที่ล้างจาน
เดี๋ยวนะ อ้าว เหรอ อ้าวเหรอ เดี๋ยวนะโอ้
วาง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 ก่อนนั่นแหละเออวางก่อนวางก่อน
<chuckles>
วางวางไว้นั่นแหละสวยแล้วก็ไปเอาจานมา
จาน ๆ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 
แล้วก็ใส่ปลาไปเลย
แล้วก็ใส่ที่เดิมก่อน
แล้วก็เอาไปเชิบ
<laughs> ลื่นเกิน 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 โอเค
ฮึบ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  ฮึบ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 เอ้ย
โอเค
ลื่นลื่นเสียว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 เออเออโอ้ยอย่าอย่างงี้ดิเสียว
ได้แล้ว เอาเพิ่ม เอา เอา เสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟเดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟ
เอาไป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 เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟ
กี่วิ กี่วิ หก วิ หก วิ หก วิ โอ๊ย โอ๊ย ได้ ร้อยแปดสิบสี่ แล้ว โอ้
โอ้ยเหนื่อยเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก
สามดาว ไม่ ไม่ได้ สาม ดาว สอง ดาว
เฮ้ยสองดาว
เฮ้ยถึงว่ะ โอ้ อา
อ่า
นะ
โอ้เอาเอาเอาอย่างงี้ เอาผมผมเหนื่อยผมรู้สึกเหนื่อยแล้วงั้นเอาไว้อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนเนาะอืมเดี๋ยวผมไปซุ่มฝึกซ้อมก่อนเพื่ออัพดาวตัวเองนะครับเพื่อไปร้านต่อไป
อืม
นะครับ
ครับ
ก็สำหรับคืนนี้นะครับก็ที่ชอบยังไงก็กดไลค์นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเป็นพอดแคสต์อะไรก็ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ